สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับอู่พรพัฒนานะครับ อีก หนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นสีเขียวอีกแล้วนะครับ คันนี้ไปส่ง ขอนแก่นนะครับ มัจจคีรีนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ คันนี้สิเป็น รถตัวเปล่านะครับบ่มีเครื่อง ลูกค้ามีเครื่อง14แรงอยู่แล้วนะครับ แต่บ่มีไดสตาร์ทนะครับ นี่เราก็ติดไดสตาร์ทแยกไปให้เลยนะครับ ก็ลูกค้าก็ไปติดตั้งนะครับ เองนะครับ เอาเครื่องอยู่บ้านมาใส่นะครับ แล้วก็ขอบสายพานก็ใส่เลยนะครับ ท่อไอเสียเราก็เดินให้เบิดแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆคันนะครับ คันนี้ก็เป็นสีเขียว นะครับ คือกันทุกอย่างนะครับ กับคันที่มีเครื่องนะครับ แค่คันนี้บ่มีเครื่องนะครับ ราคาอยู่ที่140,000นะครับ หากผู้ใดสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง รายละเอียดรอบๆคันนะครับ การเฮ็ดสีนะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED นะครับ ยาง215นะครับ15นะครับ แหนบเสริมเรียบร้อยนะครับ แหนบเสริมเรียบร้อย นะครับ4โตนะครับ ยางแม็กซิสนะครับ215 70 15นะครับ พาชม งานสีนะครับ ก็ เก็บรายละเอียดให้อย่างดีนะครับผม นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ140,000นะครับ นี่ก็กระบะก็กว้าง2.90 เมตรนะครับ สูง1 เมตรนะครับ มีเบาะหุ้ม ฟองน้ำให้อย่างดีนะครับ ระบบฟิวส์อยู่นี่ไปนะครับ มี ช่องใส่ของนะครับใต้เบาะนะครับ เกียร์เป็น4 wheel นะครับ ใส่สโลว์ได้นะครับ แต่รถเป็นรถขับ2ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งแท่นเกียร์อีกรอบนะครับผม นี่นะครับ เอาปิดหัวเกียร์ ให้อย่างดีนะครับ เป็นสายพาน3เซนนะครับ ก็ลูกค้าก็เอาไปก็ไปใส่ เครื่องตัวอยู่บ้านนะครับแล้วก็ตั้งสายพานนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับส่วนระบบไฟนะครับเขาเดินไว้ให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่ครับเขาก็ใส่แบตเตอรี่ใส่หยังไป ไดชาร์จนะครับก็ไปคล้องกับเครื่องอะใส่ได้เลยนะครับ คันนี้บ่มีเครื่องก็จะโล่งๆนิดหน่อยนะครับ จะพามา นี่นะครับเบิ่ง งานเชื่อมงานหยังนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับ ช่วงนี้อาจจะช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าคิวมันหลายนะครับ นี่ครับเราก็เก็บสีให้หมดทุกอย่างนะครับกันสนิม ในกันซีใต้กระบะนะครับ พาชมนะครับ อันนี้ก็มีบันได ข้างขึ้นนะครับ เบิ่งครับอันนี้เอาก็เก็บสีนะครับ ใต้พื้นใต้หยังนะครับกันสนิมให้นะครับ ขึ้นข้างในเลยนะครับ เก็บให้เนียนๆนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อมา ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ID LINE ก็เบอร์นี้นะครับอยากสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมหม่องใดนะครับ ก็ทักมานะครับ เอาละครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบ รีวิวนะครับไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ เบิ่งก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาเบิ่งนะครับหรือว่าลูกค้าทุกคนนะครับ ขอบคุณอีหลีนะครับหากผู้ใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ข้างล่างนะครับ140,000นะครับคันนี้ บ่รวมเครื่องนะครับเครื่องลูกค้าเองนะครับ ขอบคุณครับ